เรา
มาไม่ได้พักเที่ยงนะ
พักเที่ยงครับ ดูเมนูของเราเยอะแยะเลยวันนี้ ขอบคุณชุมชนมากนะครับ ที่เลี้ยงข้าวพวกเราวันนี้นี่ครับ ฮัลโหล ส้มตำฝีมือใครครับวันนี้ของว่าแบบ ปลาทอด นะครับขอบคุณผู้ใหญ่กับพี่แกะมากนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ ทุกคน วันนี้แม่ครัวเป็นไงบ้างครับ โชว์ฝีมือส้มตำมาไม่ทันวันเนี้ย
ไปตำโน่น
อ๋อ
ตำแตงค่ะ
อ๋อครับ โอเค
เรียกว่า
มันปิ้ง
ทุกทีมันมีสองร้านเนาะ
ไม่อร่อยเลยนะ
นั่งเลยค่ะ
ครับ
พวกนี้
ไม่ไม่
อืม
เจ้าประจำครับ
โอ้ย นึกว่าภรรยาทำให้
อ๋อเขากับอาหาร พื้นบ้าน
ทางบ้านทางบ้านไทยต้องปลาส้ม
ใช่ใช่
เดี๋ยวมันไม่อร่อย
ปลาส้มกับปลาส้ม
ก็สิอร่อยที่แล้วไม่เอามา
อ่ะไม่ได้เปิดแล้ว
เราก็ไม่รู้อีกว่าร้านไหนอร่อย
เนาะ
มันมีกว่าเนาะ
ข้าวต้มมันหมี่นะ
ไปซื้อโคบโลง
ฮะ
ซื้อโคบโลงของมาจากบ้านหมี่หรือว่า
ก็ใช่ก็ไม่รู้ร้านไหนที่มันอร่อยบางร้านก็ไม่อร่อย
แล้วสรุปเป็น อ่าโอท็อปของโคกโรงหรือว่าหมี่หรือผู้ใหญ่
มันมี
จากบ้านหมี่มาขายหกโล
อืม
ซอยซอยลาวอ่ะ
แต่อยาก แต่อยากกินอันนั้นก็ไม่กล้ากิน
ปากซอยลาวโคกโลง
กลัวเขาจะเอาหมูสับนะ
ว่ากินนี่คือคือว่าหมูหรือว่าเนื้อก็
ผสมผักนะ
เออ
หมูครับหมู
มันทำได้ทั้งหมูทั้งไก่แล้วก็เนื้อก็ได้
อืม ถ้าได้ยอดมันปูหน่อยเนาะ
อืม
เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ เขาเอาน้ำพริกเนื้อมามาให้ชิม
อืม
ไม่ทันเขาหรอก
อืม
สูตรน้องใหม่แล้ว หมดเลย
ปากช่อง
อืม
เขาจำพริกเนื้อ เนื้อย่างโอ้โหเมื่อวานโอ้โห
อืม
เนื้อสเต็ก เนื้อวัว
อืม
ทำสเต็กแล้วก็เนื้อลมควันไส้กรอกลม
อันนั้นค่อยชัวร์
อืม
ควัน
อืม
เขามาให้ชิมเฮ้ยชิมกันไม่ไม่ไม่หมดเหมือนกันว่ะ
อืม
ชิมกันก็ ขอให้ชิมก็ตามใจแล้วหยิบกี่ไม้กี่ไม้ไอ้พวกอะไรนะเขาเรียกอะไรบาร์บีคิวหรือ
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวเนื้อ
อืม
โคขุน
โอ้โห
แปลกใจว่าทำไมนครพนมต้องมาที่นี่
เพราะเพราะว่า
อบจ
อัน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 นี้มกหรือว่าอะไรเนี่ย
อบจนครพนม
เหรอครับ
มาที่นี่ครับ จริงๆเขาต้องไปทางสกลนครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งบรรยากาศมันคล้ายๆเขาใหญ่
อืม
แต่เขาเขามาถึงนี่เลย มามา ที่เขาใหญ่นะ
แต่บ้านเราก็คล้ายๆเขาใหญ่นะเป็นเนิร์ฟเป็นอะไรเหมือนกัน
ดงน้อยคล้ายๆกัน
ไปวันนั้นนะ ไปเจอสิบล้อเอ็มความขวางทาง
อืม
มันรถสัตว์
ครับ พอดีเลย
บอกว่าอะไรอะมันกะไม่ได้หรอก
พอดีก็คือทางนี้ไปดีกว่านะ
ทีแรกที่พูดว่าเราออกจากนี่เที่ยงถึงโน่นห้าโมงเย็นทันไหม
วันก่อนก็ยังโทษมันจะรู้กิน
จะไม่ทันก็เลย
มันโทษเนาะ ที่จะว่า ชนนะ
สี่แยกเหรอ
อืม
ยัง
สี่แยกแยกวัดใจ
มันเอียงแยกมันเอียง
พี่ลองชิมดูครับลองกินเจ้านี้อร่อย
พี่ย่ากินข้าวก่อนเถอะ ไม่เรียกจานจ้ะ
ใส่น้ำ
อืมอร่อยจริงเลย
ปลาขึ้นปลากินขึ้นปลาทอด
ยี่หกคณะกรรมการมาบ่ายนะ
อืม ใช่ครับ แต่เราต้อง
เตรียมพร้อม
อำเภอ
ต้องไปใส่บาตรแต่เช้า
อำเภอว่าไง อำเภอว่าไง
ไปใส่บาตรเช้า
ไปใส่บาตรเช้า นายอำเภอก็ไปทุ่งกระเช้า
อืม
มันก็รายงานที่ เราไปถึงแต่ก็เดียวว่า ไหนครับผมต้องกล่าวครับเขาจะกรรมการจะลงมาดูเพราะ ขยะ
สวัสดีครับ
เรื่องขยะ
เป็นฟิว
ก็ให้ใส่ผ้านั่นด้วยนะ